สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะมาลองประกอบตู้ เรามาดูว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างสำหรับการประกอบตู้ควบคุมไฟฟ้าระบบ อัตโนมัติสำหรับใช้กับการ ควบคุมการปลูกพืชดูแลพืชนะฮะ สำหรับคอร์สนี้นะครับสิ่งนี้นั้น เหมาะสำหรับผู้ที่ อาจจะไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับทางไฟฟ้า หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถที่จะเรียนรู้และก็ลงมือทำเองได้ด้วยตนเองนะครับ เอาละครับไม่เสียเวลาเราลองมาดูว่า ในตู้ นี้มีอะไรบ้างวันนี้ นะครับ สำหรับตู้นี้นั้นเป็นตู้ สำหรับใช้ผลิตหมอกควันให้กับต้นไม้นะครับในการควบคุมอุณหภูมิ ส่วนประกอบ อันนี้ อันแรกที่ผมถืออยู่นี่ก็คือกล่อง เขาเรียกว่ากล่องอเนกประสงค์เรียกว่ากล่องไฟฟ้าปัจจุบันนี้ก็จะทำเป็นแบบพลาสติกหมดแล้ว เพราะว่า สามารถที่จะน้ำหนักเบาแล้วก็ติดตั้งง่ายแล้วก็ป้องกันน้ำได้ นะ นี่อุปกรณ์ภายในนั้นก็จะประกอบด้วยเริ่มจากสายปลั๊กไฟหรือเรียกว่าสาย power นะครับเป็นสายเมนที่เราจะเสียบเข้ากับไฟบ้านของเราหรือปลั๊กไฟบ้านของทั่วๆไปเนี่ยนะครับจากปลั๊กไฟก็จะต่อเข้าไปที่นะ EL Circuit Breaker หรือที่เรียกว่า Earth Leakage Circuit Breaker ซึ่งเป็นเบรกเกอร์สำหรับป้องกันไฟดูดไฟรั่วนะครับ นะใช้ที่กระแส 20 ไมโครแอมป์นะครับเพียงสัมผัสนิดเดียวรั่วนิดเดียวก็ป้องกันได้แล้วนะครับไม่เป็นอันตรายต่อ ร่างกายแน่นอนนะครับ จากนั้นจาก Circuit Breaker EL Circuit ELCB ก็จะมาเข้าที่ Timer ว่า Timer ตัวนี้จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับควบคุมเซตได้ด้วยตัวเราเองนะครับใช้ง่าย นะครับ จากนั้นก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์หรือว่าปั๊มสำหรับผลิตหมอกควัน นะครับให้กับ ฟาร์มของเรานะครับหรือว่า ต้นไม้ ที่เราต้องการดูแล นะโดยจะต่อเชื่อมเข้ากับนะ ท่อนะครับน้ำที่น้ำทางเข้าและออกเพื่อเข้าเป็นน้ำออกมาเป็นหมอกควัน นะครับเพื่อที่เราจะได้ไปใช้ประโยชน์กับพืชนะตามที่เราต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเห็นว่า เป็นอุปกรณ์แบบง่ายๆ พื้นๆนะใช้งานได้ทั่วไป นะไม่ยุ่งยากนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับผู้ที่ไม่มีความรู้นะครับเมื่อท่านได้มาสัมผัสได้จับ นะท่านก็จะพบว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดเลย ง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น อยากให้ท่านมาเชิญชวนท่านมา ร่วมทำกิจกรรมนี้กับเราเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ที่คุ้มค่านะครับอย่าลืมนะครับวันที่
18
18 นะครับเราจะเจอกันที่
โรงแรมมารวย
โรงแรมมารวยนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ